ทำคลิปง่ายๆ แต่เท่มาก ฉากเปิดตัวซีเกมแบบนี้ทำไงแม่วันสอนให้ไปดู
เราไปที่แอป capcut แล้วกดบวก เลือกรูปถ่ายของเรามา 1 ใบแล้วกดคำว่าเพิ่ม ลากคลิปวิดีโอให้มีความยาวที่ 10 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ คลิกย้อนกลับ 1 ครั้งค่ะ คลิกคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ คลิกเพิ่ม Overlay เพื่อนๆนะคะ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ จากคลิปของแม่วันได้เลยค่ะ คลิก HD นะคะ แล้วก็คลิกคำสั่งที่ชื่อว่าเพิ่มได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการขยายนะคะ ให้เท่ากับขอบของคลิปวิดีโอของเราเลยนะคะ เลื่อนไปค่ะ ให้เจอตัวสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ มองไปบาด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out ค่ะ แล้วเลือก chroma key ค่ะ ลากให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็คลิกความเข้มค่ะ ลากไปที่ 10 นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะเลื่อนคลิปวิดีโอไปที่ 6 วินาทีค่ะ ให้คลิกที่รูปของเราก่อนนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็ใช้คำสั่ง keyframe นะคะ กดเพชร 1 เม็ดค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่ 6 วินาทีครึ่งค่ะ กดเพชรอีก 1 เม็ดค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่ 7 วินาทีค่ะ กดเพชรอีก 1 เม็ดค่ะ เลื่อนไปที่ 6 วินาทีค่ะ แล้วก็หดคลิปวิดีโอของเรานะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็เลื่อนรูปเราค่ะ ให้หน้าของเรามาพอดีกับตัวขอบของตัวป้ายโฆษณานี้เลยนะคะ คลิกที่ตัวภาพซ้อนที่เราเอาเข้ามานี่นะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ 6 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วให้เลื่อนไปที่ 7 วินาทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เรานะคะใช้ 2 นิ้วขยายค่ะ ให้เขาออกมาแบบนี้เลย เลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็คลิกย้อนกลับอีก 1 ครั้งค่ะ เลือกหัวข้อที่ชื่อว่าข้อความค่ะ แล้วก็เลือกเพิ่มข้อความค่ะ ให้เราพิมพ์ข้อความคำว่า ซีเกม นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกฟอนต์ค่ะ ให้เป็นฟอนต์ Sophia Pro ตัวนี้นะคะ แล้วให้นำไปวางไว้ตรงขอบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่ Effect ค่ะ ไปที่หัวข้อที่ชื่อว่าสว่างไสวค่ะ เลือกตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะ แล้วไปที่ Animation ค่ะ ไปคำสั่งวงค่ะ ตัวที่เป็นไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากไปให้ช้าที่สุดนะคะ แล้วก็ลูดไปให้มีความยาวที่ 7 วินาทีค่ะ คลิก Animation อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกการออกเป็นแบบเลือนหายค่ะ แล้วก็เลือกเข้านะคะ ให้เป็นแบบตัวนี้นะ ตัวที่เป็นตัวพิมพ์นี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราค่ะคลิกที่ตัวรูปของเรานะคะ ที่ 7.5 วินาทีนะคะ คลิกแบ่งฉากค่ะ แล้วก็คลิกตัว Transition ที่อยู่กึ่งกลางตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่ต้องการเลย แม่วันจะเลือกตัวนี้นะคะคำว่าข้ามค่ะ โอเค หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยตรงระหว่างตรงข้อต่อนี้นะคะ ให้เพื่อนๆค่ะ คลิกตัวสติกเกอร์ค่ะ เลือกหัวข้อที่เป็นกรอบรูปตัวนี้นะคะเลือกหน้าปกนิตยสารที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวแม่วันจะเลือกตัวนี้นะ แล้วก็ขยายให้พอดีกับหน้าจอของเราค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ลากเขานะคะ ให้มีความยาวนอกนั้นเราก็สามารถปรับแต่งต่อไปได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างแม่แบบของแม่วันเพื่อนๆสามารถกดเล่นนะคะ เพื่อเป็นไอเดียได้เลยค่ะวันกำลังจะมีคอร์สสอนฟรีสอนสร้างแม่แบบให้มีรายได้ใครอยากเรียนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่าอยากเรียนแล้วก็ทักแม่วันมาได้เลย
นะ